วิธีอุ่นน้ำจิ้ม ให้กลับมาหอมเหมือนเดิมนะครับ ให้ใส่น้ำจิ้มประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วปล่อยให้เดือดนะครับ จากนั้นรอให้เดือด รอให้ใบเตยสลดนะครับ ใบเตยเริ่มสลดแล้วนะครับ จากนั้นเราเทน้ำจิ้มส่วนที่เหลือลงไปนะครับ เมื่อเราเทน้ำจิ้มส่วนที่เหลือลงไปแล้วนะครับ เราก็ปล่อยให้เย็นครับ เนี่ยฮะมันคนอย่างนี้ครับ แค่นี้นะครับ ความหอมนะครับ ความหอมของตัวน้ำจิ้มก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับที่เราทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็มีความเหนียวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ